ลุงว่าอะหยังขายอะหยัง ก๊าขายอะหยังดี ขายข้าวนึ่งอะ
ข้าวนึ่ง โอเค มันได้ขายตลอด
อ๋อ แต่ว่าเฮานี่ต้องลงทุนคนเดียว ทำคนเดียวเลย
อ้าว คุณบ่ลงทุนแล้ว แล้วใผจะลงทุน
แล้วเปิ้น เดี๋ยวนี้เฮาขายลิตรเต้าใดอะ แล้วเฮาขายเป๋นกิโลกะ
ขายเป๋นกิโลกะ
เฮาต้องขายถูกเหลือเปิ้นหน่อย
แม่น
ถูกก่อ
ถูก บ่เถียง
เออ เฮาต้องไปเจ้านาเลย เจ้านาเปิ้นแล้วเฮาซื้อเมล็ดข้าวไปหว่าน
เออ แล้วแต่คิง
อ้าว เออ บ่ใจ้นะลุง
นะ บ่อยากอู้คิง
อ้าว ก็ลุงก็คือความคิดเห็นผมหน่อยกะ ผมก็จะทำอะ
เออ แล้วแต่คิง
อ้าว อู้บ่แต่อู้กั๋นปรึกษาหน่อยกะลุง บ่ใจ้หน้าวัดปู่เสือนี่มาขายกิโลเต้าใด หน้าวัดนี่นะ ตี้เฮาไปซื้อด้วยกั๋นเนี่ย กิโลเต้าใด
ก็คิงใจ๊แหมาซื้อกู้เตื้อ มันกิโลเต้าใด กิโล 28 บาท
แต่เฮาต้องลด เฮาต้องปลูกขึ้นมาก่ะ เฮาเอาถูกเหลือเปิ้นหน่อยก่ะ
โอ้ 26 บาทก็ได้
25 บ่
25 ก็ได้
เพราะว่าเฮาเปิดร้านใหม่อะ เนาะ เฮาต้องเอาถูกเหลือเปิ้น
แฮก่ำลังกึ๊ด
ว่า
ว่า มีข้าวเหนียวขาย
เออ
กิโล 25 บาท
เออ
มาในห้องจะมาซื้อ
เอาถูก แล้วเฮาต้องลงทุนปลูกคนเดียวนะ
มีไปปลูกคนเดียว
ก็ลุงก็จ้วยผมปลูกอะ
เออ
หว่านด้วยกั๋นนี่กะ
ก็ได้หื้อปิ๊กอะ มาใก้คิงอะ
อ้าว เอาไปใก้ผมเรื่องหยัง
คิงมัน เออ อู้หยังหื้อมันแต๊ๆ ว่า
ก็เฮาจ้วยหว่าน ต้องไปเจ้านาเปิ้นก่อนนะ ใช่ ไปเจ้านาเปิ้นก่อน
เออ
อ่ะ ไปเจ้านาแล้วก็หว่านเมล็ด
เออ คิงไปเจ้าคนเดียวมันจะ
ก็ปลูกด้วยกั๋น มันจะได้ลดต้นทุนก่ะ
เออ คิงไปปลูกคนเดียว
อ่ะ
หามาปลูก
อ่ะ ได้หยัง
อิด ปลูกนาหาบ่เกยปลูกสักเตื้อ ปลูกข้าวเนี่ย
อ่ะ ก็เฮาก็ต้องลดต้นทุน เฮาอยากขายกิโล 20 ปอกะ เปิ้นขาย 28 เฮาขายกิโล 20
กะ
ไปไหนอะ
ปิ๊กอะ
โอ้ ไปฟังปิ๊กอู้กั๋นก่อน ปิ๊กปิ๊กปิ๊กมันบอก
แก้คิง คิงมันเป๋นคนอย่างใดอ้ายเส
อ๋อ ครับผม
คิงก็ฮู้ว่าฮาเป๋นคนขี้มิ่ง แล้วคิงก็อู้ว่าหยัง
ครับผม อ๋อ ผมขอโทษลุงครับ อ่ะ โอเค เฮาบ่อู้เรื่องข้าวละ เฮาบ่อู้เรื่องข้าวแล้ว แต่เฮาต้องขายป๋าด้วยนะเนี่ย ป๋าสลิด ป๋าบ้วงอะ ป๋าบ้วงอะ เอาทอดขาย